โรงสีเองเนี่ยมีปัญหาไหม ถ้าจางยังจะจำนำข้าวแบบเก่า
วันนี้เนี่ยผลจากโครงการจำนำเนี่ยมันทำให้โรงสีคิดว่าไม่ต้องไปสู้กับกลไกตลาด ในช่วงตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า เนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยแบงก์มีสภาพคล่องสูงแล้วแรงจูงใจจากการเข้าโครงการจำนำโดยที่ว่ารัฐแบงก์ปล่อยกู้มาเนี่ย มีการขยายกำลังผลิตขึ้นมาวันนี้เนี่ยจากแรงจูงใจมาแปดปีย้อนหลังเนี่ยส่งผลให้ปริมาณการผลิตโรงสีทั้งประเทศเนี่ยเจ็ดสิบล้านตัน
อืม
แต่ขณะเดียวกันผลผลิตของเราเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง ล้านตัน อันนี้เหมือนกับว่ามันเกินกว่าวัตถุดิบที่จะป้อนให้กับโรงงานอุตสาหกรรม ระบบนี้มันจะทำลายตัวมันเอง แต่วันนี้เราเริ่มพบแล้วเนี่ยว่ามันถึงจุดที่เราต้องเรียกว่าวิกฤตแล้ว แล้วเราต้องคิดแล้วว่าสิ่งที่เดินมานั้นมันถูกถูกทางหรือเปล่า มันอาจจะใช่ถ้าจะพูดเรื่องเรื่องราคา พูดถึงกำไรเฉพาะหน้าแต่ถ้าพูดในภาพรวมของระบบอุตสาหกรรมข้าวของประเทศแล้วเนี่ยจุดจบมันเริ่มเกิดขึ้นเราเริ่มเห็นภาพว่าวันนี้เวียดนามแซงหน้าไทยไปแล้วซึ่งเมื่อห้าปีที่แล้วยังเรายังกระหยิ่มยิ้มย่องว่าเวียดนามยังตามหลังเรา ผมเรียนตรงนี้อาจารย์ครับว่าในอุตสาหกรรมโรงสีข้าวเนี่ย คำถามว่ามันพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพราะมันแข่งขันกันเรื่องคุณภาพการผลิตเปอร์เซ็นต์การผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะต้นทุนที่ลดต่ำที่สุดมันถึงอยู่ในเวทีการแข่งขันได้แต่ในทันทีที่แปดปีย้อนหลังเนี่ยระบบการจำนำเนี่ยมันเอื้อว่าลงทุนไปเถอะแล้วก็ไม่ต้องไปเอาเงินธนาคารมาซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาแต่เอาข้าวเปลือกจากรัฐบาลเนี่ยเข้ามาแปรสภาพมันจึงขยายในเรื่องของปริมาณกำลังการผลิตสูงยิ่งสูงยิ่งจำนำได้เยอะยิ่งกำไรมากขึ้น ตรงนี้กับว่ามันไม่ใช่เรื่องของกลการลงทุนเพื่อกลไกตลาด ทรัพยากรที่ลงทุนไปเนี่ยมันกลายลงทุนไปเพื่อรับจ้างรัฐบาลแล้วถ้าสักวันหนึ่งรัฐบาลบอกว่าเปลี่ยนแนวคิดแล้วกลไกตลาดเดินคุณต้องเอาตังค์ไปซื้อข้าวเปลือกชาวนาแข่งขันกันซื้อข้าวเปลือกชาวนามาสุดท้ายเนี่ยโรงสีพวกนี้นะฮะผมไม่มั่นใจว่าจะไปได้รอดหรือเปล่าเพราะการลงทุนสูงมากแล้วก็หวังพึ่งแต่รัฐบาล
แล้วก็ซื้อขายไม่เป็นละคือไม่ได้ไม่ได้ทำหน้าที่ในการซื้อขายแข่งกับคนอื่น
นะครับ ครับ ระบบการค้ามันถูกเปลี่ยนอาจารย์ฮะมันถูกเปลี่ยนไปหมดอาจารย์เห็นวันนี้ภาพชัดๆคือว่าตลาดการค้าข้าวขนาดส่งในเมื่อเมื่อสิบห้าปียี่สิบปีที่แล้วรุ่งเรืองมาก ที่นครสวรรค์ถูกอ้างอิงเป็นราคาไปถึงต่างประเทศด้วยซ้ำไป
ครับ อืม
ว่าราคาข้าวเปลือกประเทศไทยเป็นยังไง วันนี้ครับแม้แต่หนึ่งตันก็ไม่มีที่ตลาดข้าวขนส่งมันตายหมดฮะตลาดข้าวกลางกลางจริง
ตกลงตลาดกลางข้าวเปลือกกันนันทรงที่พยุหคีรีที่นครสวรรค์
ๆวันนี้เลิกกิจการไปแล้ว
มันเลิกมันหายไปหมดแล้ว
เลิก เพราะโครงการจำนำ ทำให้กลไกตลาดไม่ต้องไปเข้ามาสู่ตลาดกลางตรงนี้ ไอ้ตรงนี้นะฮะที่เป็นผมคิดว่าเป็นโจทย์ที่แมคคานิซึมของกลไกตลาดเนี่ย วันนี้แปดปีย้อนหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องของการไล่เล่นเรื่องราคาอย่างเดียว เล่นเรื่องคะแนนเสียงแล้วออกแบบไปบอกว่าแล้วการเมืองจะได้ประโยชน์อะไรจากการโครงการจำนำตรงนี้อย่างที่อาจารย์นิพนธ์พูดถึง เราพบว่าในโครงสร้างทั้งหมดเนี่ย มันถูกออกแบบมาว่าอย่างนี้เนี่ยคุณได้คะแนนเสียงแน่
อืม
จากจากจากชาวนาเพราะชาวนาก็ชอบอย่างท่านเกษตรกรบอกว่าคนที่ได้ราคามากเอาของไปขายตลาดมีคนให้ราคาสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีกลับบ้านมาแต่ถามว่านั่นเป็นของจริงหรือความยั่งยืนหรือเปล่าตอบได้เลยถ้าตอบได้เลยว่าไม่ยั่งยืนอันนี้คำคำตอบชัดเจนคำถามว่าจุดจบของตรงนี้มันเริ่มเกิดขึ้นในพศนี้ วันนี้จะต้องตัดสินใจแน่ชัดว่าถ้าสิ่งตรงนี้มันดีแล้วมันยั่งยืนจริงๆ ก็เอามาพิจารณากัน ก็เดินเส้นทางนี้แต่ผมตอบได้เลยอาจารย์ฮะ
ฟังฟัง ครับ
ว่ามันไปถึงจุดวิกฤตแล้ว แล้วเราต้องเปลี่ยนถ้าเราไม่เปลี่ยนผมคิดว่าอีกสามปีข้างหน้าเนี่ย จุดจบของอุตสาหกรรมข้าวประเทศนี้น่ากลัวมาก
ฟังคุณปราโมทเนี่ยจุดใหญ่ที่สุดก็คือระบบตลาดมันพังพินาศ
พังพินาศหมด
ตลาดกลางข้าวเปลือกที่เคยสร้างกันมาโดยธรรมชาติหลายสิบปีบัดนี้พังไปแล้ว
พังไปหมดแล้วฮะ
ระบบค้าข้าวกลายเป็นระบบที่รัฐเป็นเจ้ามือรายใหญ่เข้ามาแล้วมือเติบด้วยแล้วก็ซื้อแพงกับคนอื่นแล้วโรงสีก็เลยหันมาหารับประทานกับกับรัฐบาลอย่างเดียวรับจ้างสี
ก็ง่าย ก็ง่ายที่สุด
ง่ายดี
ไม่ต้องเสี่ยงขาดทุน
ไม่ต้องทำอะไร
คือกำไรแน่ๆคือรับจ้างในกำไรแน่ๆล่ะ